มันก็แบบเบื่อแล้วอ่ะอยากให้คุณลองกิน
โอ้ยหน้า
อะไรใหม่ๆไง
หน้าคุณกระเป๋าฟินมากเลยเนี่ย มาแล้วครับพี่น้อง
ขี้แตก <laughs> ไม่ใช่ครับ
มาแล้วครับพี่น้อง
อย่างนี้ครับ โอ้เสียงกุ๊บก๊อบ คุณตั้มเป็นคนที่ว่ากินอะไรได้ทุกอย่าง
ตอนนี้ผมจะหาเหี้ยมากินตอนนี้ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เจอกับเราอีกแล้วครับผมนะฮะกับคลิปนี้ครับกับนาโคย่าพาแดกเปลี่ยนชื่อช่องอีกแล้ว
ใช่ครับ พระ โอ้โหไม่ใช่พากินใช่พาแดกได้ครับได้
นะ พาชิมพาชิมเออพาชิม
เอาพาชิม สุภาพหน่อยนะ
สุภาพหน่อยนะฮะจริงๆจริงแล้วก็ช่องนี้
ครับครับครับ